สวัสดีครับพี่น้องชาววัว ฤดูฝนเนี่ยนะครับ เป็นฤดูแห่งความยากลำบากของคนเลี้ยงวัวนะครับ โดยเฉพาะตัวผมเองนะครับ ที่ช่วงหน้าฝนเนี่ยผมจะ ยืนโรงขังคอก 100% นะครับ เพราะว่าผมไม่มีแปลงหญ้าที่จะปล่อยให้วัวได้ไปแทะเล็มนะครับ ปัญหาข้อที่1ที่ผมประสบก็คือเรื่องของต้นทุนในการเลี้ยงนะครับ การเลี้ยงวัวในช่วงฤดูฝนนั้นต้นทุนสูงมากนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะต้องหาให้เขากินจะต้องซื้อให้เขากินทั้ง2มื้อนะครับคือทั้งมื้อเช้าและมื้อเย็นนะครับ แล้วก็ต้องจ้างคนด้วยนะครับเพื่อให้มาช่วยดูแลหาเตรียมหาอาหารให้นะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยการที่ผมใช้ TMR เลี้ยงเนี่ยนะครับมันก็ช่วยให้มีความสะดวกขึ้นอย่างมากมายนะครับมีความ มั่นคงทางด้านอาหารมีความสม่ำเสมอนะครับคือวัวผมเนี่ยจะได้กินอิ่มทุกวันวันละ2มื้อนะครับมื้อเช้าและมื้อเย็น แต่นั่นมันก็แลกมาด้วยต้นทุนที่สูงนะครับเพราะว่าต้องซื้อให้กินทั้ง2มื้อนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่สูงพอสมควรเหมือนกันนะครับ ปัญหาข้อที่2ก็คือความแฉะความชื้นนะครับ ผมเนี่ยสร้างคอกวัวโดยที่ครึ่งหนึ่งผมมีหลังคานะครับในขณะเดียวกันอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเปิดโล่งนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย คอกหนึ่งของผมนะครับ ครึ่งหนึ่งที่เป็นเปิดโล่งเนี่ยยังไม่ได้เท ปูนนะครับเทปูนไม่ทัน ก็เลยทำให้ แฉะเป็นลมนะครับเพราะว่าวัวเนี่ยชอบจะเดินผ่านไปผ่านมานะครับ ก็เลยเป็นลมนะครับแต่ว่าบริเวณภายในที่มีหลังคา ก็ยังแห้งดีอยู่ครับวัวก็ยัง มีที่หลับที่นอนที่กินที่แห้งสบายอยู่ครับไม่ได้สร้างปัญหากับวัวเท่าไหร่แต่ผมก็ไม่ชอบอยู่ดีที่บริเวณที่เป็นลาน กลางแจ้งนี่นะครับที่เป็นลมแล้วก็วัวไม่สามารถไปนอนตากแดดได้นะครับ เหตุผลที่ผมทำคอกให้มีส่วนกลางแจ้งส่วนเปิดโล่งส่วนหนึ่งนะครับก็เพื่อที่จะให้ วัวเนี่ยได้ไปนอนตากแดดนะครับให้แสงแดดส่องถึงนะครับเพราะว่าแสงแดดนั้นก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับวัวนะครับทั้งในเรื่องของการสังเคราะห์วิตามินดีและก็เรื่องของกำจัดปรสิตต่างๆนะครับโรคผิวหนังนะครับต่างๆนะครับดังนั้นแสงแดดเนี่ยก็จำเป็นมากนะครับ ปัญหาข้อที่3ก็คือแมลงรบกวนนะครับ ช่วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งยุงนะครับ ช่วงฤดูฝนนี่นะครับก็จะมีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงเป็นจำนวนมากนะครับตามท้องไร่ท้องนาที่มีน้ำขังอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยยุงก็จะเยอะมากนะครับ ยุงเป็นพาหะนำโรคหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรคพยาธิเม็ดเลือดนะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมสูญเสียวัวไป4ตัวก็เพราะว่าเป็นโรคพยาธิเม็ดเลือดนี่นะครับ ปีนี้ผมจึงตั้งใจว่าจะต้องต่อสู้กับโรคพยาธิเม็ดเลือดให้ได้นะครับ แต่ถึงกระนั้นก็ดีผมก็สูญเสียลูกวัวไปแล้ว1ตัวนะครับเพราะว่าโรคพยาธิเม็ดเลือดนี่แหละครับ มาตรการที่ผม ใช้สำหรับปีนี้นะครับในการต่อสู้โรคพยาธิเม็ดเลือดก็คือ1นะครับ ฉีดยาถ่ายพยาธินะครับผมใช้ตัวยา2ตัวฉีดควบคู่กันนะครับนั่นก็คือ Ivermec F แล้วก็ Beneril นะครับ มาตรการที่2ก็คือใช้หลอดไฟไล่แมลงนะครับหลอดไฟสีส้มๆนี่แหละครับซึ่งปกติก็ทำงานได้ดีนะครับถ้ามีแมลงมียุงไม่มากนะครับก็สามารถที่จะไล่แมลงได้นะครับ แต่ว่า ถ้าช่วงที่โดยเฉพาะยิ่งวันที่ร้อนและก็อบอ้าวนะครับลมไม่ค่อยมีนี่นะครับยุงจะเยอะมากนะครับ นั้นเนี่ย ผมก็จำเป็นจะต้องมีมาตรการเสริมเป็นมาตรการที่2นั่นก็คือการพ่นยาไล่แมลงนะครับตัวยาที่ผมใช้ก็คือโซดาแกรมนะครับละลายน้ำแล้วก็พ่นตามตัววัวแล้วก็ตามพื้นคอกนะครับ ก็ช่วยได้ในบางส่วนนะครับแต่ถ้า เป็นวันที่ยุงเยอะจริงๆเนี่ยมันก็ช่วยไม่ได้ลำบากมากนะครับจัดการไม่หมด ก็เลยจำเป็นที่ต้องมีมาตรการที่3นะครับนั่นก็คือการสุมควันนะครับ เท่าที่ผมลองดูเนี่ยมาตรการสุมควันเนี่ยถือว่าได้ผลดีมากนะครับเพราะว่าเมื่อสุมควันเสร็จแล้วเนี่ยยุงก็หายไปหมดเลยครับ ผมใช้ถังเหล็ก200 ลิตรนี่นะครับ ผ่าตัดครึ่งนะครับแล้วก็เจาะรูด้านล่างนะครับแล้วก็ใส่ฟางเก่าฟางชื้นกับขี้วัวแห้งๆนะครับใส่ลงไปกดให้ มันมีน้ำหนักกดนิดนึงนะครับ แล้วก็จุดไฟนะครับก็จะมีควันออกอย่างนี้นะครับควันจะอยู่ทั้งคืนนะครับ แล้วก็ช่วยไล่ยุงได้นะครับ หลายท่านบอกว่ามันจะเป็นอันตรายต่อตัววัวผมก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ผมเห็นนะครับก็คือเมื่อผมจุดควันสุมควันไล่วัวไล่ยุงนะครับวัวก็จะชอบมายืนอยู่ใกล้ๆเตานี่แหละครับ นั้นผมก็คิดว่า วัวก็ไม่น่าจะรังเกียจควันนะครับ ถ้าเขาไม่ชอบควันเขาน่าจะหนีไปไกลๆนะครับแต่นี่คือเขาก็มาตอมกันอยู่ตรงบริเวณที่ผมจุดสุมควันนี่แหละครับ ทั้งหมดนี้ก็คือมาตรการเสริมมาตรการพิเศษเพื่อต่อสู้กับโรค พยาธิเม็ดเลือดนะครับ แต่ โดยพื้นฐานแล้วนะครับ วัวของเราเนี่ยก็จะต้อง กินอิ่มนะครับแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่นะครับวัวของเราถึงจะสมบูรณ์แข็งแรงนะครับเพราะเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับถ้าวัวตัวไหนที่อ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงนะครับเมื่อเขามีโรคเนี่ย เขาก็จะ มีอาการน้อยนะครับไม่มีอาการรุนแรงนะครับแล้วก็สามารถรักษาได้นะครับแต่ยิ่งถ้าเราเห็นอาการตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยเราก็รักษาได้นะครับอย่างเช่นแม่วัวตัวนี้นะครับซึ่งเขาก็ค่อนข้างที่อ้วนท้วนสมบูรณ์พอสมควรเขาก็เป็นพยาธิเม็ดเลือดเหมือนกันนะครับแต่พอเราฉีดยาพอเราเห็นอาการเริ่มเห็นอาการเราก็ฉีดยารักษาเขาเขาก็หายได้นะครับก็หายได้เป็นปกติใช้เวลาเพียงแค่1หรือ2สัปดาห์ก็หายเป็นปกติแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย นอกเหนือจากการ ถ่ายพยาธิแล้วนะครับแล้วก็ทำมาตรการต่างๆที่ผมกล่าวไปแล้วข้างต้นนะครับเราก็ต้องมั่นใจว่าวัวของเรานั้นได้รับอาหารอย่างเพียงพอนะครับ อย่างที่เห็นนี่แหละครับผมก็ เลี้ยงด้วยอาหาร TMR ซึ่งแน่นอนว่าช่วงนี้ต้นทุนจะสูงมากนะครับแต่เราก็จำเป็นนะครับเพื่อที่จะให้วัวของเรานี่นะครับได้กินอิ่ม มีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงนะครับจะได้ต่อสู้จะได้มีภูมิต้านทานกับโรคแมลงต่างๆได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เป้าหมายในการเลี้ยงวัวในช่วงหน้าฝนของผมนะครับ ก็เพียงแค่ ประคองอาการนะครับหมายถึงว่ารักษา body condition ของวัวนะครับให้อยู่ในสภาพที่ดีไม่ผอมไม่ทรุดนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะขุนวัวให้อ้วนช่วงนี้เนี่ยเราจะต้อง ใช้อาหารเยอะแล้วก็ต้นทุนก็จะสูงเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งเริ่มเลี้ยงนะครับเราเพิ่งตั้งฟาร์มเรายังไม่มีรายได้จากการเลี้ยงวัวนะครับเราก็จะ ลงทุนไปกับ สิ่งทั้งหลายต่างๆนี้นะครับได้อย่างไม่เต็มที่นะครับ ผมใช้ ตามทฤษฎีของผมนะครับผมใช้สูตร คำนวณปริมาณโปรตีนต่อวัวต่อวันนะครับ ผมใช้หลักการที่ว่าไม่น้อยกว่าวัวจะต้องได้โปรตีนไม่น้อยกว่า1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมนะครับเพื่อรักษา body condition นะครับ ซึ่งจากการที่ผมคำนวณนี้นะครับวัวของผมเนี่ย จะได้รับโปรตีนเฉลี่ยต่อวันเนี่ยไม่น้อยกว่า350กรัมนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้และก็เท่าที่ผ่านมานะครับ วัวส่วนมากนะครับ ก็ยังมีความสมบูรณ์อยู่นะครับยังไม่มีตัวไหนที่สู้ผอมเป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เราถ่ายพยาธิไปแล้วนะครับ วัวก็ เริ่มมี สภาพผิวหนังสภาพเส้นขนของเขาก็จะดูมีสุขภาพดีมากขึ้นนะครับ จากการที่เริ่มเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ฉีดยาถ่ายพยาธินะครับผมก็จะเริ่มเห็นมีอาการของการทรุดการผอมลงไปบ้างนะครับแต่พอฉีดยาไปแล้วเนี่ยครับ1 เดือนนะครับ เราก็จะเห็นผลนะครับว่าสภาพของเขาเนี่ยก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับ และเมื่อผ่านพ้นช่วงหน้าฝนไปแล้วนะครับเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับ เมื่อ ในพื้นที่ของผมนะครับเขาเกี่ยวข้าวกันเสร็จแล้วนะครับเก็บฟางกันเสร็จแล้วผมก็จะปล่อยไล่ทุ่งนะครับช่วงนั้นวัวก็จะได้มีอิสระในการเดินหากินหญ้าตามทุ่งนะครับเขาจะได้กินอย่างเต็มที่นะครับเป็นหญ้าฟรีนะครับ ผมก็จะให้อาหารเสริมเข้าไปนะครับซึ่งช่วงนี้เลยนะครับที่ผมจะอัดอาหารเสริมเข้าไปเพื่อที่จะให้ เขาเนี่ยได้อ้วนขึ้นนะครับเป็นการเลี้ยงเพื่อเพิ่มน้ำหนักหรือว่าเป็นการปรับปรุง body condition นั่นเองนะครับ ก็มาติดตามผลด้วยกันนะครับว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ